วันนี้เราจะมาแข่งขันเกมตอบคำถามคำศัพท์ภาษาจีน เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปฟังกติกาการแข่งขันกันก่อนนะจ๊ะ
มาเริ่มคำถามที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม
吃。
กินค่ะ
ถูกต้องจ้าตอบ
吃。
แปลว่ากินจ้าคำถามที่สองนะจ๊ะ
喝。
หนึ่ง สอง สามอุ้ย
ดื่ม
ถูกต้องจ้า
สกัดเราลูกเราเหรอสกัดเราลูกเราเหรอ
喝。
แปลว่าดื่มจ้ะ คำที่สามนะจ๊ะ
我。
หนึ่ง สอง สามอุ้ย
แปลว่าฉันหรือผมค่ะ
ถูกต้องจ้า
我。
แปลว่าฉันหรือผม
เจ็บข้อศอก
คำที่สี่นะจ๊ะ
上午。
ยัง
ยัง ยังไม่นับใจเย็น
ฟาวะเนี่ยฟาวะเนี่ย
เอาไม้เอามือจับติ่งหูให้ดีๆหนึ่ง สอง สาม
ตอนเช้าค่ะ
ถูกต้องจ้า
上午。
แปลว่าตอนเช้า คำถามที่ห้านะจ๊ะ
日用品。
หนึ่ง สอง สาม ก็ได้จ้ะเอ้ย
ของใช้ค่ะของใช้
ถูกต้องจ้า
日用品。
แปลว่าของใช้ค่ะ คำที่หกนะจ๊ะ
钱包。
หนึ่ง สอง สามเอ้ย
พี่กันเองอีกแล้ว
กระเป๋าเงินค่ะ
ถูกต้องจ้า
钱包。
แปลว่ากระเป๋าเงินค่ะ
โอ้น้ำโด่ง
คำที่เจ็ดเหลืออีกสามคำสุดท้ายนะคะเด็กๆ คำว่า
雨伞。
หนึ่ง สอง สาม
ล่มค่ะ
ถูกต้องจ้า
雨伞。
แปลว่าร่ม คำที่แปดนะจ๊ะ
手帕。
หนึ่ง สอง สาม <laughs> นิ่งจังล่ะ
ผ้าเช็ดหน้าค่ะผ้าเช็ดหน้า
ถูกต้องค่ะ
手帕。
แปลว่าผ้าเช็ดหน้านะจ๊ะ
โอ้ย
คำที่เก้า คำว่า
鞋子。
หนึ่ง สอง สาม อุ้ย
รองเท้าค่ะ
รองเท้าถูกต้องค่ะ
鞋子。
แปลว่ารองเท้าค่ะ
ข้อสุดท้ายแล้ว
คำถามสุดท้ายนะจ๊ะเด็กๆ คำว่า
手表。
หนึ่ง สอง สาม
อัน
นาฬิกาจ้า
ถูกต้องค่ะ